เจอของหนักเลยเนี่ยนะ นี่แหละตอนนี้แหละก็ดีนะมันผ่านมาได้เนาะแต่ก็เราเขาเรียกว่า ให้ระวัง เนี่ยสำรวมระวัง สิ่งที่บางอย่างเราไม่คาดคิดไม่ไม่คาดฝัน มันอาจจะเกิดขึ้นได้ นั่นท่านถึงเรียกให้เรามีสติทุก การทุกเวลาให้เตรียมตัวไปก่อน ระวังอะไรจะเกิดขึ้นเรามีสติแก้ไขมันได้ ไม่ใช่มันเกิดเราไปแก้ไม่ได้ มันแก้ก่อนมันจะเกิดนะ นี่นะ มาแก้ได้เราก็สบายใจที่ไหนนะพวกเราเข้าใจกันทุกคนแล้วทีนี้ นะเพราะเป็นเหตุอะไรเนี่ยเขาถึงบอกอยากให้หลวงพ่อ พูดว่าเรื่องเป็นเหตุอะไรมันถึงมาไม่ได้นะ มันก็มีอย่างนี้แหละสาเหตุมัน คือต้องอยู่นู่นแหละอยู่ที่ป่าช้าคนจีนนั่นแหละ นะป่าช้าที่เมืองไทยเรานั่นแหละ เขาก็บอกหลวง หลวงพ่อ ถ้าไปฟังนี้นะไม่ได้นะเขาบอกนะ เราไม่รู้จะพูดยังไงล่ะ เราไม่เจ้าเจ้าของทัวร์เขาตั้งโปรแกรมแล้วจะไปฝั่งนู้น เขาจะเดินซ้ายนู่นนั่น อืมเราก็ไม่รู้ทำไงนะ เราก็นั่งพิจารณาอยู่นะ วิธีไหนจะแก้ได้เราก็บอกนะ นะ เขาเล่นตะแอร์แตกเลยนะ <laughs> จำได้ไหม ที่หลวงพ่อผ่านเขาใจนั่งรถ ตุ๊ อ่า นั่นนั่นนั่น นะ ของหนานพรมาจากกรุงเทพเขาบอกจะขึ้นเขาจะพาทางลัดไปทางนี้หลวงพ่อ นั่งรถมาเทวดาก็บอกอาจารย์ ช่วยเทศนาสั่งสอนช่วยด้วย ช่วยผมด้วยผมทุกข์หนัก ช่วยผมด้วยวิญญาณแต่นี้ก็ทุกข์หนัก เราก็เมารถมาพอดีพอดีนะ โอ้ใจกูช่วยยังไงกูกูจะตายอยู่บอกงี้นะ ทำไมเราเมารถก็บอกงี้ อยากให้อาจารย์หยุดพักผ่อนก่อนช่วยได้ไหมนะ โอ้ช่วยไม่ได้หรอกถ้าอยากช่วยจริงมึงไปทำเลยรถคันไหนมันวิ่งให้มันวิ่งไม่ได้เลยบอกเงี้ยเนาะ วิ่งไม่ได้จริงๆรถวิ่งมาได้เกียร์เข้าไม่ได้นั่น นั่นนั่นนั่น เข้าเกียร์ไม่ได้เลยเออทำนั่นเออมันเอาได้จริงๆนี่นะ เราก็เลยรถเราก็เลยจอด เนี่ยเราจอดด้วยตุ๊บฮะอะไรส้มๆอะไรไม่หลวงพ่อฉันเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยอันนี้ลงไปเพชรว่าเป็นโพโอ้หลวงพ่อทำไมเหลืองอลาม โอ้ยดูหลวงพ่อเหลืองอลามทั้งองค์เลยโอ้โหนี่เหลือพระอรหันต์งามอย่างนี้เหรอ ก็ว่ากูจะตายอยู่นี่เมารถ จะงามเนี่ยกูจะตายกูเมารถก็บอกอย่างนี้เนาะ เนาะไม่รู้ว่าเราเมารถเนาะ มันหาว่าเรานี่งามงามเลยเหลืองทั้งองค์เลย เมารถนะ นี่แหละ สาเหตุที่วันนี้ไอ้ไอ้กรณีนี้ก็เหมือนกัน ทำยังไง จะให้เปลี่ยนทิศทางเส้นทางนะจะไม่ให้ต้องไปถึงแต่ ตอนสี่โมงถ้าไปสี่โมงปั๊บก็เข้าวัดทันทีนั่งภาวนากันเลย เห็นไหม นี่เขาเปลี่ยนให้เราได้ เห็นไหมล่ะนะ นี่แหละ พอเราเปลี่ยนทิศทางให้เราได้นี่เห็นไหมสาเหตุที่เรา ต้องไม่ต้อง เลยเนาะ รถบัสสองคันนั่งในห้องนี้ก็เต็มเลยนะ นี่แต่บรรจุได้เยอะแล้วห้องใหญ่นะ ห้องใหญ่
เดี๋ยวเราก็ค่อยขยับ
อืม
ไปชั้นสิบเอ็ด
ใช่เดี๋ยวค่อยๆขึ้นไปข้างบนกัน แล้วกันสวดมนต์แล้วก็นั่งภาวนากันแล้วอากาศเย็นด้วยเนาะ เราเย็นเย็นธรรมชาติ
นอนเย็นสักพักก่อนหลวงพ่อ
นั่นแหละ อืมมันเย็นธรรมชาติข้างบน สวดมนต์นั่นใครจะอยู่ทั้งคืนก็อยู่ไปเถอะเนาะ
โอ้ได้เลยครับ
อืมนั่นแหละอยู่ไปเถอะนั่งไปนอนไปเถอะ
มีวิธีการ
แต่พูดถึงเรื่องนอนนี่ชอบใจเลยเนาะ <laughs> พูดถึงเรื่องนอนโอ้โห พอใจเลยเนาะ พอใจที่จะนอนเลยเนาะ นี่แหละนะเขาเรียกว่า อืมมันความคิดของคนไงนะความคิดความอ่านของกิเลสของคน นั่นแหละก็เลยมันพอใจอยู่แค่ไหนก็อยู่แค่นั้นแหละ
หลวงพี่เรามา
มันพอใจแค่นี้ก็อยู่แค่นี้แหละ อืมเอามาทีหลังก็นู่นแหละยืนฟังอยู่นู่นเลย เออมาไม่ทันชาวบ้านชาวเมืองก็อย่างนี้แหละเอาแต่นอนอย่างนี้แหละเขาเลยบังออนเอาแต่นอน มันจะได้อะไรก็ได้นอนนั่นแหละนะ เขาเรียกว่าคนเอาแต่นอนก็อย่างนี้แหละมันจะได้อะไรมันก็ได้แต่นอน นะ หลวงพ่อเราบอกหลวงพ่อนอนแป๊บเดียวนะสามสิบนาทีในขึ้นมานอนเลย แค่นั้นแหละ หลวงพ่อฝึกอย่างนี้ประจำ สามสิบนาทีแค่นั้นแหละ ตื่นนอนเลย
อ๋อนั่นนี่ไง
ฝึกอย่างนี้ก็ฝึกให้มันได้อย่างนี้อย่างนี้ก็เขาเรียกคนนอนเขาเรียกขี้เกียจหลังยาวสันหลังยาว มันจะได้อะไรก็ได้สันหลังยาวนั่นแหละ เอาแต่นอน นะ มันจะภาวนายังไงก็มีเป็นภาวนอนแหละเนาะ เนาะ ภาวนอนนะไม่ใช่ภาวนานะ นี่แหละคนเรา ต้องมีเพิ่มความเพียรเพิ่มความขยัน อันนี้เรามานี่ไม่ใช่มานอนมาจีนมาปฏิบัติธรรมกัน ไม่ว่าพระว่า โยมอะไรนี่นะ ใส่มาทั้งพระทั้งโยมนู่นเลยนะ พระไม่ใช่เกียรก็ใส่มันไปเลยเลยนะมันก็ได้อะไรเมื่อได้แต่นอนเลยนะ นั่นแหละหลวงพ่อถึง บังคับเขี่ยวเข็ญยังไง ก็อยากให้มันได้ดีนั่นแหละ ถ้าไม่อยากให้ดีๆเขี่ยวเข็ญกันทำไมเนาะ อุตส่าห์มาถึง ประเทศเขมรเนาะนะครับ นอนอยู่วัดไม่ดีกว่าเหรอ มาทำไม นี่แหละคนเราไม่ขี้เกียจตรงนี้แหละ มันจะได้อะไรล่ะ นั่นแหละที่สอนชาวบ้านชาวเมืองอย่าไปสอน ถ้าเราทำไม่ได้นะ <coughs> นะ นอนก็นอนทั้งวันทั้งคืน มือจะอะไรกันทั้งหนาเนาะ หลวงพ่อบอกว่าสามสิบนาทีนะหนึ่งกลางวันโล่งปั๊บตรงนี้ใครเข้าออกรู้หมดนั่นแหละ แค่พักผ่อนร่างกายใครเข้าใครออกก็รู้หมดนั่นแหละ เราฝึกสิฝึกยังไม่ได้เลยเนาะ จะนอนขนาดตายแล้วจะนอนขนาดไหนอีกเนาะ ตายจนร่างเน่าเปื่อยเปะหน่อยนอนขนาดไหนอีกทำไมไม่คิดเอาอย่างนี้ นั่นแหละไม่เกิดประโยชน์เขามันนอนไม่เกิดประโยชน์กิเลส ครอบงำจิตใจมัน มันเลยนอนอย่างเดียว นะ มองไม่เห็นประโยชน์ก็เลยมองไม่เห็นประโยชน์ มันอยู่เจ็ดที่คลานเนี่ยแหละก็มาเพื่อสนุกสนานเฉยๆ มันมาเพื่อปฏิบัติกิเลสนะขัดเกลากิเลสนะ มาแค่สนุกสนานเฉยๆไม่เกิดประโยชน์มาอยู่มากินแล้วก็หลับก็นอน นะ อย่ามาได้ดีกว่าอย่าไปได้ดีกว่า หนักอกหนักใจเพื่อนฝูงเขา นั่นแหละ นี่หลวงพ่อไม่เคยนะ ถ้าจะเอาจริงนะหลวงพ่อไม่เอาเล่นๆกับกิเลสหลวงพ่อเอาจริงจ้า นะ มันถึงบอกมีโอกาสนี่ บนหนักฟ้าทั้งคืนก็นั่งอยู่ที่เนาะ ลมเย็นสบายนี่ไม่ต้องมีแอร์ด้วย แอร์เย็นเย็นยิ่งกว่าแอร์นั่น
สบายเลยครับ
อ่า
ธรรมชาติ
อ่าธรรมชาติของเขามันเย็นสบายนั่นแหละ นี่แหละยังมเรามาปฏิบัติ มาขัดเกลาจิตใจเรา นะไปที่ไหนก็เอาแต่นอนก็ไม่ได้ประโยชน์ไปนอนทำไมจะไปทำไมให้หนัก เพื่อนฝูงเขา นั่นแหละ เพราะเราเราสู้กิเลสไม่ได้เมื่อมันก็ครอบงำจิตใจอย่างนี้ตลอดไปนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามฝืนมัน ฝืนให้ได้ อย่าไปตามใจมันนะ แต่หลวงพ่อแปลกนะทำไมพอนอนกันได้นานเหลือเกิน ขึ้นรถก็นั่งหลับ ลงรถมาก็นอนหลับ หลวงพ่อนั่งภาวนาบนรถเนี่ยไม่ได้นั่งหลับนะ นั่งภาวนาทำจิตสงบนิ่งอยากรู้เลยกำหนดลงที่ใจเลย นั่นเลยนะ คุณตาก็ สังเกตดูหลวงพ่อโอ้หลวงพ่อแผ่เมตตาให้วิญญาณได้เยอะเลยนะ นั่งเราไม่ได้นั่งหลับนั่งภาวนา กำหนดดูแล้วเจริญเมตตากับตามทางมาเรื่อยๆนะ นั่นแหละบางคนก็หลับนี่ หลับตรงไปทั่วไปไม่ว่าพระว่าโยมหลับไปคนละทิศละทางเลย พระหลับโยมก็หลับอืมโอ้ไม่จะหลับอะไรกันนักหนาเนี่ยนะ นะ นะไม่ฝืนเขาเรียกไม่ฝืนมัน ไม่ต่อสู้มัน นั่นแหละ ไม่ต่อสู้กับนิวรณ์ก็มันคำว่ากิเลสนิวรณ์มันหนักนะ ไม่ใช่ธรรมดานะเอาไม่อยู่นะ ถ้าคนขาดสตินะเอาไม่อยู่นะ เหมือนหลวงพ่อบอกให้เอาภาวนาเนี่ยเอาดูลมหายใจคนขึ้นนั่งบนรถแล้วก็นั่งดูลมเลยนะ เห็นไหมบอกว่าไม่ถึงสักห้านาทีเลยหลับแล้วบอกนะ ให้ดูลมเลยนั่งรถก็ดูลมไม่ดูเนาะหลับแล้วนะ ลมเข้ารู้ลมออกรู้ลมเข้ารู้ลมออกมันไม่หลับหรอก มันจะหลับได้ยังไงมันรู้ว่าลมออกลมเข้านะ นี่ไม่ดู พอได้ไปปั๊บเดียวเท่านั้นไปนั่งไม่ถึงห้านาทีหลับแล้วบอกงี้นะ นั่นแล้วไม่รู้อะไรจะเห็นอะไรนะ ขนาดลมยังไม่รู้ไม่เห็นเนาะ นี่แหละ ฉะนั้นเราต้อง <coughs> สติอย่าขาด ให้รู้ตัวตลอดทุกอย่างหมดนะครับมาสตินะ อย่าเผลอ อย่าให้กิเลสเล่นงานได้ นี่นะ เขาเรียกว่าทำอะไรรู้ตัวนั่นแหละ คิดอะไรก็รู้ตัวนะมันมันมันไม่ต้องไปจำเป็นจะต้องนั่งหลับตาก็ได้นะ นั่งบนรถเรามีสติรู้ดูดูดูนู่นดูนี่ก็ดูเป็นธรรมชาติไป สติเราไม่ขาด แล้วมาใช่ควรพิจารณาอีกทีนึงนั่นเขาเรียกคนภาวนานะเห็นนู่นเห็นนี่ใครควรพิจารณาดูเป็นธรรมะไปหมด นะดูแล้วก็ดูพิจารณาใจเราอีกทีนึงนี่ก็ดูพิจารณาดูใจเราอีกทีนึง ก็เลยให้ควรด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติด้วยปัญญา เกิดความรู้เกิดความเห็นขึ้นภายในใจของมันเองนั่นแหละเนาะ